ไม่มีใครเกิดมาแล้วแบบตึงตึงตึงรู้สึกว่าตัวเองเป็นมือสมัครเล่นมาตลอดเลยนะ ช่วงแรก ๆที่เล่นมันคือบอดหมดเลยอะเพลงที่เราฟังเนื้อเพลงไม่ออก เราก็ยังรู้สึกมันเป็นสิ่งที่วิเศษนะสำหรับเอิร์ธอะมันส่งผลอะไรสักอย่างกับใจเราแน่ๆ ดนตรีก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเอิร์ธตั้งแต่เด็กเลยค่ะ เราจะเห็นที่บ้านเราเล่นดนตรีคือคุณตาจะเล่นไวโอลิน เวลานั่งรถไปกับครอบครัวอะไรเงี้ยเขาก็จะเปิดเพลงแบบเปิดเพลงคันทรีฟังเพลงกันในรถ มันกลายเป็นว่าดนตรีเป็น safe zone ของเอิร์ธเหมือนกัน เวลาที่รู้สึกเศร้า รู้สึกเซ็งทะเลาะกับแม่อะไรเงี้ยก็จะแบบว่ามาเล่นไวโอลินอยู่คนเดียวนั่งฟังเพลง บางทีก็แบบมีช่วงที่แบบว่าฟังเพลงร็อกก็มีนะคะ คือเราเราเติบโตมากับเสียงดนตรีจริง ๆ คือเราว่ามันไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่แรกแหละ ไม่มีใครเกิดมาแล้วแบบตึงตึงตึงแบบว่าร้องเพลงไม่เพี้ยนเลย ตัวเราเองนะ ตอนเด็กๆนะ ก็คือเพี้ยน หรือว่าเล่นกีตาร์เองอะช่วงแรกๆที่เล่นมันคือบอดหมดเลยอะมันไม่ดีอะทุกคน <laughs> คือฟังมันไม่เป็นเพลงเลยตั้งแต่แรกคือกว่าที่เราจะเล่นกีตาร์คอร์ดหนึ่งแล้วมันไม่บอดได้ก็คือใช้เวลานานมากๆเลยค่ะ ครั้งแรกที่จับกีตาร์รู้สึกว่า เจ็บนิ้ว <laughs> รู้สึกเจ็บนิ้ว แล้วก็รู้สึก Amazing ที่แบบเฮ้ยมันเป็นคอร์ดได้อะมันฟินบางอย่างเหมือนกัน เพราะว่า ตอนนั้นเริ่มชอบร้องเพลงอะไรเงี้ย แล้วก็เฮ้ยพอเราได้ร้องเพลงกับกีตาร์แล้ว มัน มันคือเราเลยอะค่ะ คือตัวเอิร์ธเองอะไม่ใช่คนที่แบบ มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์แบบถือไมค์แล้วแบบมีความแบบมั่นใจขนาดนั้น ไม่ได้เป็นคนที่แบบอ่าเล่นกีตาร์ได้เก่งมากอะไรเงี้ย แต่ว่าพอทำสองอย่างด้วยกันนะรู้สึกว่าเนี่ยคือเราเลยสำหรับเอิร์ธอะดนตรีก็คือภาษาภาษาหนึ่งไม่มีเกราะว่าคนนี้จะเข้าใจหรือไม่เข้าใจ เป็นภาษาที่ไม่ว่าใครจะฟังก็รู้ว่าอันเนี้ยคือความเศร้า รู้ว่าอันเนี้ยคือความสุข มันเป็นสิ่งที่วิเศษนะสำหรับเอิร์ธอะเพลงที่เราฟังเนื้อเพลงไม่ออก เราก็ยังรู้สึก เพราะว่าแต่ละโน้ตที่โน้ตทำกับคอร์ดอย่างเงี้ยมันส่งผลอะไรสักอย่างกับเรากับใจเราแน่ๆ สำหรับเราตอนแรกสุดที่ทำที่เริ่มทำเพลงอะเราให้นิยามเพลงตัวเองว่า เป็นเพลงของคนชอบทดลองอืมหมายถึงว่าเรา ไม่ใช่มืออาชีพมาตั้งแต่แรกอะคือเราเป็นคนที่แบบคิดว่ามันเป็นประมาณเนี้ยแล้วเราก็ไปลองทำแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นมือสมัครเล่นมาตลอดเลยนะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองก็ทำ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 มาเรื่อยๆลอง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 มาเรื่อยๆจนแบบเอ้ยตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มมั่นใจขึ้นมากๆแล้วอะไรเงี้ย ก็ยังรู้สึกอยากนิยามเพลงตัวเองว่าเป็นแบบเพลงของคนที่ชอบทดลองอยู่อ่ะอืมถ้าถามว่ามันเป็นสไตล์แบบไหนก็มีหลายสไตล์อีกนะอืมแต่ว่ามันก็เป็นเพลง ที่จริงใจละกัน
อาจมันเป็นสิ่งสุดท้ายที่ฉันได้ทำก่อนที่ยอมหายไป
อืม